สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมเบลและนิวอีกแล้วนะครับไปเจอหน้ากันแล้วก็ไปถึงว่าของสมาร์ทโฟนนั่นเองแล้ววันนี้ผมไม่ได้อยู่กับสมาร์ทโฟนผมอยู่กับ accessory ที่ใช้กับสมาร์ทโฟนวันนี้อยู่กับแบรนด์ Aukey แน่นอนอ่านถูกแล้วนะครับในคลิปที่แล้วถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้เลยที่ตัว i ตรงแถวนี้เดี๋ยวขึ้นให้นะครับส่วนวันนี้อยู่กับ Aukey รุ่น
PB-XN5 ครับ
PB นี่ก็ย่อมาจาก
Point Bank ครับคุณผู้ชม <laughs> ยิงกันสนั่นเมืองไปเลย ไม่ใช่ครับ ย่อมาจาก power bank นั่นแหละ ในคลิปนี้จะพูดรวบไปเลยละกัน เนื่องจากว่ารุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยเขามาพร้อมกัน PB-XN5 ก็คือ 5,000 mAh และ PB-XN10 ก็คือ
10 มิ <laughs> 10,000 10อะไรวะ 10,000 มิลลิแอมซึ่งเรื่องแรกตัวนี้มันเป็น power bank แน่นอนครับ การรีวิวมันก็คือ power bank นั่นแหละ เสียบไฟชาร์จปกติ มันไม่มีอะไรพิเศษไปมากกว่านั้น แต่ถ้าใครอยากรู้เรื่องราวต่างๆ story มากมายของตัวนี้ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เราแกะ2รุ่นเลยดีกว่า เพราะว่าอันนี้มีรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับ มันแตกต่างกันเรื่องขนาดด้วย
โอเค รุ่นนี้แล้วกันสีแดงก็เป็นรุ่น 10,000 มิลลิแอมนี่หน้าตากล่องก็เป็นแบบนี้นะครับ เห็นตัว product ได้เลยตั้งแต่แรกเห็น โอเค แล้วข้างในก็จะมีคู่มือข้อมูลต่างๆ ก็สามารถมาอ่านได้ถ้าใครอยากอ่านคู่มือนะครับ ซึ่งในกล่องตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของสายชาร์จนะครับ ซึ่งเป็นสายชาร์จไม่ยาวมากนะครับ เป็นสายชาร์จ Micro USB ไป USB Type A นะครับ เอาไว้ชาร์จไฟให้กับตัว power bank นั่นเอง แล้วก็สามารถชาร์จไฟย้อนกลับให้กับมือถือได้เหมือนกัน แล้วก็เจอกับตัวพระเอกของเราเป็น power bank ตัวนี้นะครับ นี่ตัวที่อยู่ในมือผมนี่คือตัว 10,000 มิลลิแอมนะครับ หรือว่า PB-XN10
5,000 mAh เนี่ยจะมีความแตกต่างเรื่องความบาง ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าดูชื่อรุ่นจริงๆ เขาจะมีคำระบุว่า Ultra Slim ไว้อยู่ ซึ่งในมือผมสีดำไปแล้ว สีแดงไปแล้ว
ใช่ จริงแล้วมี2สีครับ ด้วยความที่มันพกพาง่ายใช่ไหมผมก็เลยใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงเลย
โอ้โห
พูดแล้วถามว่าคุย
ไปแอบเตรียมไว้ตอนไหน
คือมันพกพาง่ายจริงคือแบบใส่กระเป๋ากางเกงก็ได้อะสบายๆนี่รีวิวแบบโหโคตรดิบเลยเนี่ย
โยงสายออกมาแล้วก็ชาร์จมือถือได้เลยนะครับ
ใช่ใส่กระเป๋าหลังก็ได้ครับ
มาดูในเรื่องสีสันก่อนดีกว่า เรียงให้ดูเลย มีสีอะไรบ้าง เทา น้ำเงิน แดง ดำ
ส่วนลักษณะของ texture ไอตัววัสดุเนี่ยมันเป็นพลาสติกแน่ๆ แล้วก็พื้นผิวเนี่ยมันจะรู้สึกแบบสากๆมือนิดนึง มันจะไม่ใช่แบบเงาเงาลื่นๆ ซึ่งก็มีข้อดีก็คือมันไม่เป็นรอยนิ้วมือเวลาจับถือเนี่ยวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน งานประกอบต่างๆเนี่ยก็ถือว่าทำได้ในระดับเรทราคานะครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่
มีตั้งแต่ราคาเริ่มต้นรุ่น 5,000 mAh เนี่ย 559 บาท สำหรับรุ่น 10,000 mAh เนี่ยอยู่ที่ 699 บาท
ในเรทราคาประมาณต่ำกว่า700เนี่ยผมว่างานประกอบก็พอได้อยู่นะครับ ความแข็งแรงก็ใช้ได้เลยนะครับ แข็งแรงประมาณไหนเนี่ยจริงๆผมก็ทำตกมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับก็
นี่ขอบนี้เลย
เนี่ยยังมีรอยแบบผ่านสงครามมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ยังไม่แตกนะ ก็ยังไม่หลุดออกมานะครับ ถือว่างานประกอบก็แน่นหนาเลยทีเดียว มันแตกต่างกันในเรื่องความบาง โอ้โห เฮ้ยต่างกันเยอะเลยนะ ผมเพิ่งเคยจับตัว 5,000 นะ มันเบากว่าเยอะเลยอะถ้าเอาตัวเลขน้ำหนักมันต่างกันกี่กรัมครับ
ถ้าเกิดรุ่นเล็กเนี่ยที่เป็น 5,000 mAh เนี่ยอยู่ที่ 130 กรัมนะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยก็อยู่ที่ 199 กรัม
ต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าเทียบกับสมาร์ทโฟนนะครับ อย่าง Samsung Galaxy S20 Ultra 5G เนี่ย ตัวนี้ปาไป 200 กว่าเลยนะครับ หรือว่าจะเอามือถือที่เบาหน่อยนะครับ อย่างเช่น OnePlus 8 เนี่ย ตัวนี้อยู่ 170 กว่าๆทำให้มันพกพาได้ง่ายจริงๆนะ เวลาแบบใส่กระโปรงกระเป๋าต่างๆเนี่ย มือถือว่าหนักแล้วเจอ power bank หนักๆอีกก็คงไม่ไหวนะครับ เจอเบาๆแบบนี้ก็โอเคดี
นี่ผมมีเรื่องหนึ่งสำหรับ power bank หลากหลายรุ่นที่เราเคยเห็นกันมาในท้องตลาด ปกติเวลาเราจะชาร์จใช้งานจริงเนี่ย เราจะชอบเอา power bank ไปประกบกับฝาหลังโทรศัพท์ แล้วคราวนี้เราจะเห็นว่าการดีไซน์ของทาง Aukey เขาเนี่ยหยุดแบบไม่ได้มีอะไรกั้นเลย เห็นไหม เป็นแบบเรียบๆ ไม่ได้มีฟังก์ชันโน่นนี่นั่น รวมถึงโลโก้ของเขาเนี่ยก็เป็นแบบบุ๋มลงไปไม่ได้นูนออกมา เพราะฉะนั้นสำหรับมือถือใครที่ไม่ได้ใส่เคสไว้ แล้วเราอยากจะรักษาสภาพฝาหลังให้มันไม่เป็นรอย ตัวนี้เวลาเราใช้แล้วไปประกบไปตรงฝาหลังมันก็จะไม่เป็นรอยด้วยนะ
เดี๋ยวมาดูเรื่องของพอร์ตกันดีกว่านะครับสำคัญมากเพราะแบงค์ต้องดูพอร์ตนะครับ
ครับผม
ทั้ง 2 รุ่นไม่ว่าจะเป็น XN10 หรือว่า XN5 เนี่ยก็มีพอร์ตเหมือนกัน เริ่มจากพอร์ต USB Type A จะมีสีที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็มีเทคโนโลยีเฉพาะเหมือนกัน
ก็คือ AI power การที่เราจะใช้ AI power เนี่ยมันรองรับกับมือถือที่ไม่ได้มีระบบการชาร์จเร็วอยู่ในนั้น ถ้าเกิดว่ามือถือของเราไม่ได้มีระบบนี้ชาร์จผ่านพอร์ตเนี่ยจะเร็วขึ้นกว่าเดิมประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่แปลกตรงที่ว่ารุ่น 10,000 mAh อ่ะเป็นพอร์ตสีดำเฉยเลย แต่จริงๆแล้วมี AI power เหมือนกัน
อ๋อ แต่แค่คนละสีกันเฉย
เขาลืมแต้มสีมากกว่า
<laughs> แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น USB Type C นะครับ สามารถจ่ายไฟได้สูงสุด
15 วัตต์
15 วัตต์ ก็คือถ้าใครมีสาย Type C to Type C เป็นแบบ Power Delivery เนี่ย
เอา Type C มาชาร์จได้
มีคุณสมบัติในการ in แล้วก็ out ด้วย
ใช่ แล้วก็อีกพอร์ตหนึ่งอันสุดท้าย
เป็น Micro USB นะครับ ตัวนี้ก็แน่นอนเขียนว่า in นะครับ ชาร์จเข้าได้อย่างเดียว
ใช่
ก็คือชาร์จให้ power bank เนี่ยมีไฟนั่นเอง
power bank ตัวนี้รุ่นเดียว เราไม่จำเป็นที่จะต้องหาสายนู้นพกสายนี้มาให้วุ่นวาย เรามี Type C อันเดียวก็คือจบ
แล้วต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของไฟสถานะแบตเตอรี่นะครับซึ่งก็จะมีด้วยกัน 4 จุดแน่นอนครับ แต่ละจุดก็มีความหมายเหมือนกัน ถ้าไฟขึ้น 4 จุดนะครับก็จะเป็น 100% ใช่ไหม3จุดก็ 75 2 จุดก็
ครับ
50 1 จุดก็ 25แต่ถ้าเกิดว่าจะเช็คว่าไฟเนี่ยมันติดยังไงนะครับต้องเสียบเข้าไปไหมจริงๆแล้วด้านข้างเนี่ยก็มีปุ่ม
ครับ
power นะครับเอาไว้สำหรับเช็คโดยเฉพาะเลยนี่กดปั๊บ
ครับผม
นี่ป่ะ
โอ
มันก็จะมีไฟติดขึ้นมาแบบนี้
้
กดเช็คได้เลยนะครับว่าสถานะแบตเหลือเท่าไหร่
เราต้องไปซื้ออุปกรณ์ใหม่ ถ้าเราไปเจอ power bank อันเนี้ย เราซื้อมาปุ๊บมันมีไฟในตัวเลย สีแดงก็เพิ่งแกะนี่
ใช่เนี่ยกดมาปั๊บเนี่ยกดลองดูนะครับ
ชึบ เขามีมาให้เท่าไหร่ อันนี้2ขีด
น่าจะอยู่กันมานานแล้วนะครับประจุน่าจะคลายแล้วถ้าเกิดว่าซื้อมาแรกๆเนี่ยยังไงยังไงก็ต้องมีแบตเตอรี่อยู่ใน power bank อยู่แล้วซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โอเคนะไม่ต้องมานั่งชาร์จ
บางรุ่นรองรับชาร์จ wireless ตัวนี้ไม่มีเนาะไม่มีชาร์จ
ไม่มี
wireless
อย่างที่นิวบอกว่ามันชาร์จได้สูงสุด 15 วัตต์ใช่ไหมเดี๋ยวมาลอง
ครับ
test กันแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับว่ามันสามารถชาร์จได้อะไรยังไงบ้างวันนี้นะผมก็มีมือถือมาหลายรุ่นมีประมาณนี้สำหรับมือถือที่เอามา test ชาร์จนะครับ
นี่ก็เยอะพอๆกับร้านตู้เลยนะฮะเนี่ย
<laughs> ซึ่งสายชาร์จที่จะมา test เนี่ยแน่นอนครับก็เป็นสายชาร์จของทาง Aukey นั่นเองนะครับ Aukey
โอเค
ก็จะอ่านไม่ถูกสักทีนะ แล้วก็มี Type C แล้วก็มี Lightning ด้วยนะครับ สามารถใช้งานร่วมกับพวกนี้ได้ แล้วก็ได้ใช้เทคโนโลยี
AI power
มีมาให้เหมือนกันนะครับ โอเค แล้วผมก็มีในส่วนของตัววัดนะครับว่ามันสามารถจ่ายไฟได้กี่โวลต์กี่แอมป์นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้แพงมากนะครับ อาจจะมีความคลาดเคลื่อนเล็กน้อยนะครับ ก็ดูเป็น reference คร่าวๆแล้วกัน เริ่มจากตัว Android ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะ test กับตัว 5,000 mAh เอาแล้วกันนะครับ
ครับผมสำหรับ USB Type A เนี่ยก็สามารถชาร์จได้ที่ 5 โวลต์ 2.4 แอมป์ลองมาดูกันว่า 5 โวลต์ 2.4 แอมป์จริงหรือเปล่าครับผม
เอารุ่นไหนดีก่อน เอารุ่นแพงก่อนเลยแล้วกันไอ้พวกนี้เนี่ยมีเทคโนโลยีเฉพาะนะครับ
ครับ
มันเหมาะกับพวกที่ไม่มีเทคโนโลยีเฉพาะเนี่ยจะโอเคมากกว่าเดี๋ยวลองชาร์จดูก่อนนะครับกด
ลองดูสิ
power สักทีหนึ่ง เมื่อกี้มันรอนานเกิน ก็จ่ายไฟอยู่ประมาณนะครับ
โอ้
ประมาณ 5 โวลต์ 1.8 ประมาณนั้นถ้าเกิดว่าคำนวณมาเป็นวัตต์แล้วเนี่ยอยู่ประมาณสักตีไปกลมๆว่า 5 วัตต์แล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นการชาร์จแบบปกติทั่วๆไป
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Type C เนี่ย ผมไม่ชัวร์จริงๆ เพราะว่าตัวที่ผมไว้ tester เนี่ยไม่มีพอร์ต Type C ให้ test ด้วยนะครับ
ใช่
ก็มา test แค่ USB Type A แบบปกติทั่วๆไปแล้วกัน
แต่สำหรับพอร์ต Type C เนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้ใช้ C2C นะมันจะเป็น 5 โวลต์ 3 แอมป์
อ๋อ 5 โวลต์ 3 แอมป์ก็ 15 วัตต์เลยนะครับ
ใช่
มันก็มีค่า loss อยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันก็ประมาณ 7-8 วัตต์ประมาณนั้นเนี่ย Samsung Galaxy S20 Ultra 5G นะครับ
โอ้
เดี๋ยวลองดูกัน ปั๊บ ก็วิ่งอยู่ใกล้ๆกับเมื่อสักครู่นี้นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยมีเทคโนโลยีเฉพาะนะครับในการชาร์จแบบรวดเร็วว่องไว
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะชาร์จอยู่ประมาณสัก 6-7 วัตต์สำหรับการชาร์จด้วย power bank ตัวนี้เนาะ ปิดท้ายครับ นี่เลย
ต้องแงะฝาออกมานิดนึง
<laughs>
ตัวนี้มีเทคโนโลยี fast charge ไหม
มีครับเป็น Quick Charge ของ Qualcomm นะครับ 18 วัตต์ ตัวนี้ก็วิ่งอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ ประมาณ 10 วัตต์ได้เลย ประมาณ 10 วัตต์ได้เลย
อันนี้แตกต่างเฉยเลยนะ
ตัวนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นประมาณสัก4,000 สัก 5,000 เองนะครับ ไม่แพง ถ้าเกิดว่าใครใช้มือถือ rate ราคานี้อยู่ไม่ได้มีเทคโนโลยีการชาร์จเฉพาะเนี่ยก็วิ่งอยู่ประมาณนี้ โอเค
งั้นเดี๋ยวเราไปปิดท้ายด้วย
iPhone ดีกว่านะครับซึ่งถ้าใครที่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับ
โอ้โห
การทดสอบ Adapter Wall Charge เนี่ยเหมาะกับการใช้ iPhone มาก ๆ เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมาดู Power Bank กันว่าจะเหมาะกับการใช้ใน iOS iPhone หรือเปล่า ถือว่าวิ่งได้โอเคเลยนะ 5 โวลต์ 2.4 เลยนะ
โอ้นี่ไปเยอะกว่าเมื่อกี้เยอะเลยนะ
ใช่ก็ถือว่าเต็มสเปคที่ตัวนี้ให้มาเลยนะครับวิ่งไปเต็มสเปคเลยประมาณ
ใช่ ใช่
12 วัตต์ โอเคที่สุดตั้งแต่ test มานะครับ ใน Android เนี่ยอย่างที่บอกมันมีเทคโนโลยีเฉพาะ แต่ว่าพอเป็น iPhone ปุ๊บเนี่ย โอ้โห ใช้ได้เต็มที่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบแบบง่ายๆ
โอ้โห
คร่าวๆ แล้วกันทั้ง 5,000 mAh กับ 10,000 mAh จ่ายไฟเท่ากัน ในส่วนของถ้าเกิดว่าเป็นของแท้เนี่ยจะมีในการ verify ตัว Product แน่นอนครับ มันจะมี QR code ให้คุณ verify ได้เลยและตัว QR code เนี่ยจะมีไอตัวนี้นะครับที่สำหรับการขูด คุณจะสังเกตว่า QR code มันจะไม่สมบูรณ์ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยซื้อมาแล้วคุณขูดไปเลยนะครับ
ครับ
คุณขูดไปเลยมันสามารถขูดได้แบบนี้เห็นปะ
นี่
นี่คุณก็จะเห็น QR code แบบเวอร์ชันเต็มๆ แล้วก็สามารถสแกนเพื่อตรวจสอบได้เลยว่าเป็นของจริงหรือเปล่า
เนาะ ใช่ ซึ่งถ้าเกิดว่าซื้อมาแล้วแบบว่าเฮ้ยเราอยากไปลุ้นโชคเสี่ยงโชคก็เอาเลขตรงนี้ไปแทงหวยได้ถามว่าแล้วซื้อที่ไหนที่จะได้ของแท้ 100% Aukey ประเทศไทยเนี่ยเขาก็จะมีร้านค้าของเขา เวลาจะรับประกันอะไรเงี้ยมันจะง่ายกว่าส่งซ่อมส่งเคลมถ้าเกิดไปซื้อกับร้านที่แบบไม่รู้จักค่าหน้าค่าตามาก่อนอะไรเงี้ยเวลาเสียมาเขาก็จะแบบถามเยอะอะถามจนแบบสุดท้ายคือเคลมไม่ได้
ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องการเคลมเนี่ยจริงๆแล้วตัวนี้เคลมได้นะครับถ้ามีปัญหาชาร์จไฟไม่เข้าอะไรเงี้ยเคลมได้เลย
ซื้อรุ่น 10,000 mAh ไปแล้วรู้สึกว่าแทนที่มันจะชาร์จได้ประมาณรอบครึ่งหรือ 2 รอบ ใช้ได้จริงๆ คือแบบ 30% แบตหมดแล้วเงี้ยแสดงว่าอันนั้นมีปัญหาแล้วก็ติดต่อฝ่ายเคลมของเขาได้เลยนะครับ ซึ่งวิธีการติดต่อทาง Aukey ประเทศไทยเนี่ยมีหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทาง online store อย่างทาง Shopee นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะติดต่อกับทางผู้จัดจำหน่ายโดยตรงอาจจะต้อง add Line เข้าไป @Aukey ไทย
โอเค น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Power Bank Aukey รุ่น XN10 แล้วก็ XN5 สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแจ้งเตือนกดอะไรก็ได้แล้วแต่จะกดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเลยแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าว่าจะเป็นการรีวิวมือถือหรือว่าจะเป็นการรีวิว
เย่
gadget อะไรอีกนะครับก็อย่าลืมติดตามไว้แล้วกันนะครับ See you again ครับ บ๊ายบาย